OIE Podcast นำการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่ความยั่งยืน
Green Productivity พลิกโฉมอุตสาหกรรมไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน สวัสดีครับ วันนี้ OIE Podcast จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการเพิ่มผลิตภาพสีเขียว ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่ความยั่งยืน ท่ามกลางความท้าทายที่ประเทศไทยและโลกกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อโลก ในสภาวะการที่ไม่แน่นอนนี้ การเพิ่มผลิตภาพการผลิต หรือ productivity ของภาคอุตสาหกรรม เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพในระยะยาว การเพิ่มผลิตภาพการผลิตไม่ได้หมายถึงแค่การทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่รวมถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งวัตถุดิบ เวลา และแรงงาน เมื่อต้นทุนการผลิตลดลง ผู้ประกอบการสามารถจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น จ่ายค่าตอบแทนแรงงานได้สูงขึ้น ทำให้คุณภาพชีวิตของคนทำงานดีขึ้น และผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม จากสภาวะปัจจุบันและทิศทางในอนาคต ที่การผลิตขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและแรงผลักดันด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม การเพิ่มผลิตภาพจึงต้องคำนึงถึงความยั่งยืน หรือที่เราเรียกว่า Green Productivity อธิบายง่ายๆก็คือ การผสมผสานการเพิ่มผลิตภาพการผลิตเข้ากับการดูแลสังคม สิ่งแวดล้อม และมีธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจ โดยมีจุดเน้นสำคัญ 2 ประการ คือ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยผู้ประกอบการต้องใส่หัวใจสีเขียวเข้าไปในทุกขั้นตอนของระบบการผลิต เช่น การเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การลดของเสียในกระบวนการผลิต และการจัดการของเสียหลังการผลิต ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Green Productivity ไม่เพียงแต่จะช่วยประหยัดการใช้ทรัพยากร ลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า แต่ยังช่วยการสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้ภาคอุตสาหกรรมไทยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือสศอ ในฐานะหน่วยงานด้านการจัดทำแผนและนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ด้วยการส่งเสริมการเพิ่มผลิตภาพ ซึ่งรวมถึง Green Productivity โดยการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม และการวิจัย มาใช้ในการพัฒนากระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์ รวมถึงการพัฒนาทักษะแรงงาน และการเพิ่มศักยภาพด้านการบริหารจัดการ โดยที่ผ่านมาได้ผลักดันและขับเคลื่อนการดำเนินการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตามหลักการของ Green Productivity ผ่านการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อยกระดับภาคอุตสาหกรรมให้เป็นสีเขียวทั้งระบบ ตั้งแต่คน ทั้งในระดับผู้บริหารและบุคลากร กระบวนการผลิต เทคโนโลยี และผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น การสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า หรือ EV ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ยังสร้างโอกาสใหม่ในการพัฒนาอุตสาหกรรมรีไซเคิลแบตเตอรี่รถ EV เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด นอกจากนี้ กระทรวงอุตสาหกรรม ยังมีการสนับสนุนเงินทุนและเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ผ่านกองทุนและสถาบันการเงินในกำกับ ได้แก่ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME D Bank และกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดังกล่าว ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตได้ตามเงื่อนไขที่แหล่งทุนกำหนด สำหรับการดำเนินการในระยะยาว สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม อยู่ระหว่างจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการเพิ่มผลิตภาพการผลิตของภาคอุตสาหกรรม เพื่อเป็นกรอบแนวทางที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนการพัฒนาผลิตภาพของภาคอุตสาหกรรมไทยให้เกิดผลเป็นรูปธรรม สอดรับกับแผนพัฒนาประเทศในระดับต่างๆ ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจอุตสาหกรรมด้วยผลิตภาพสีเขียว เป็นประเด็นสำคัญที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการไทย ทำให้สินค้าไทยเข้าสู่ตลาดโลกได้โดยไม่ถูกกีดกันทางการค้า สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม มุ่งมั่นในการสร้างความเข้มแข็งและภูมิคุ้มกันให้กับอุตสาหกรรมไทย พร้อมบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการเพิ่มผลิตภาพสีเขียว ภายใต้เป้าหมายเดียวกัน คือการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อให้เศรษฐกิจอุตสาหกรรมไทยเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประชาคมโลกต่อไป
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม www.oie.go.th